สวัสดีครับพบกับผม Rider Review Gamer วันนี้เราจะมา พี วี พี กัน ใน Whitestone ครับ เอาเริ่มเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาเลยเหรอ
พี่
ฝั่งนู้นใช่ไหม <laughs> เอาแล้วเปิดเปิดเลยครับ เปิดเลยครับ เริ่มเลยเริ่มเลย <laughs> วันนี้ผมกรรมการไม่เกียร์นะเนี่ย
หมอเอาดีๆเลยนะ
เอาเลยครับ เริ่มเลยครับ
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นน่ะ คุณมอสกระสุนหมดก่อนนะ
อ่ายิงกันแล้วครับ เริ่มยิงกันละ
ตายแล้วกระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดไฟฉายตีครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นการปะทะระหว่างสองต่อสองนะ
โซซาทีมครับผม
อ้าวตอนนี้ก็เอก็บวกกับผีอยู่
อืม ไม่เห็นนะครับ อยู่หลังกำแพง ซึ่งกรรมการก็ลงไปไม่ได้นะครับ ลงไปเขาบอกว่าจะโดนฆ่าตาย
ผมครับ กรรมการ กระโดดละ
<laughs> อ๋อ ฝั่งนู้นโดดใหญ่เลย
ยัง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 
ดูเดือดกันเลยทีเดียวครับ
มอสเขาเข้านี่เลยธนาคารเลย
การแข่งขันนี่ดูเดือด
เขาแอบเขาแอบกันเนียนมากเลยนะครับ
เข้าเข้าไปซีนีเลยพี่มอส
ผมเห็นแต่สามคนครับอีกคนอีกคนผมไม่รู้ครับว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวผมปา นี่เพิ่มเพิ่มแสง
ทำไมมันนิ่งกันจังเลยวะ
นี่ครับเริ่มมีการปาแสงใส่กันแล้วนะครับ ปาแสงไฟ
เอ๊ะระวังตัวด้วย
อ่า
ครับเขาบอกลูกทีมนะครับว่าให้ระวังตัว
เอาเปล่า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นตัวหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนพี่มอส
นั่นล่ะตรงเอ
นี่คุณกรรมการครับช่วยส่องไฟหน่อยครับ <laughs> ผมมันมืด <laughs> ช่วยส่องไฟหน่อย
ส่งไปหามันไม่ดีส่งแต่ฝั่งเรา ส่งมาครับไม่ดีจะส่งแต่ฝั่ง
<laughs>
ส่งฝั่งเราไม่เรา
เราอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ยิงแม่งเลย
เออกรรมการผิดครับ กรรมการขอโทษครับ
เห็น
อ่าสองรอบๆเลยสองรอบๆทุกคนอยู่รอบนี้ครับ
ไปสนี
แล้วเขาปาแฝกขึ้นไปบนหลังคาโรงพยาบาลทำไมครับ
คุณบ้านครับ
<laughs> ครับผม
อยู่ห้องอื่นกันไหมครับเราจะได้ไม่ต้องฟังครับ
เออ <laughs> เอายิงกันเลยครับ ยิงกันแล้วครับ โอ้ยเริ่มเปิดกันแล้วครับ ทางนี้โดนยิงแต่ไม่ยิง ไม่มีการยิงตอบโต้ครับ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
ไปกันเลย ไปฉายแล้วใช่
นะครับ
เขารู้เจอกันอยู่ครับเขารู้เจอกันอยู่
เอ๊ะ มีอยู่ตรงไปรษณีย์หนึ่งคนนะ
เฮ้ย
เห็นเห็นแล้วเห็นดิวเห็นดิว
เชี่ยโดนโซจับ เฮือเฮือ
Good! He's damaged! Good! Hit him again! He's damaged! Hit him again!
เฮ้ย เดี๋ยว
ถ้าถ้ามาอยู่ห้องเดียวกันเขาจะรู้ครับการเคลื่อนไหวเป็นไง
ใช่ครับ ซอมบี้มาครับคุณกรรมการครับจัดการซอมบี้หน่อยครับ
ไหนครับ
<laughs> ข้างหลังนี่ครับไอตัวนี้ครับไอตัวก่อกวนเนี่ยครับ
อ่า
<laughs> เอามันก่อนเลยครับ
คุณเก่า
พี่มอสโปปะวะ
โบเบะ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 เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ คุณบ้าน
ครับผม
ดูหน่อยมันไม่ตาย
ไม่ตายแล้วคุณไม่ยอมตีอ่ะผมเห็นคุณยืนอยู่กับที่อ่ะ
เอาเหรอ
อ่ะอ่ะเห็นรถวิ่งมาแล้วตายแล้ว อ่ะคุณหลุด อ้าว
ถ้าผมหลุด
กรรมการหลุดไปแล้วครับเหลือฝั่งละสองนะครับ
ครับตอนนี้กรรมการหนึ่งคนก็หลุดไปแล้วนะครับ
แล้วแล้วพี่มอสอะไรบ้างพี่มอสอยู่ห้องล่าง
ตอนนี้ก็เหลือกรรมการหนึ่ง
อ่า
พี่มอส
อย่าเพิ่งฉายที่เราดิเรากำลังแอบอยู่อะเข้าใจป่ะ
อ๋อ โอเค
เรา
เฮ้ย
เอ้า
ก็
กรรมการเคลียร์ซอมบี้ที
หน่อย
ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ซอมบี้อยู่ข้างหลังครับซอมบี้ข้างหลังซอมบี้ข้างหลัง
ค้างอย่าเพิ่งของค้างอย่าเพิ่งบอส
ยิง ยิงกันแล้วครับโอ้ยิงซอมบี้แล้วครับโอ้โห ลั่นไปสองนัดนะครับ
He's damaged! Hit him again!
นี่ครับมีการเคลื่อนที่มาแล้วครับเคลื่อนที่มา เฮ้ย
ดิวดิวพี่มอสอยู่ไหนดิว
ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนที่นะครับ
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
พี่ม้าเราโป้นิดหนึ่งไม่ได้เหรอติดที่บนไม่ได้เหรอ
หืม
Good! He's damaged! Hit him again! He's damaged! Hit him again!
ทำให้พวกเราไม่รู้กันแล้วครับ
บาสบาส
ครับผม
ว่าทั้งคู่
มีข้าวไหม
เขาทำอะไรกัน
ฮะ
เพิ่มอาหาร
อาหารหมดแล้วครับ <laughs> เอ้ยนี่อ่า
โอ้งั้นขอให้โชคดีเลยกัน
นี่ครับพี่พี่ผมมีน้ำอยู่ครับเอาน้ำก่อนเลยครับประทานชีวิตก่อน
มันไม่ช่วยอะไรเลยไม่เพิ่มอาหาร
<laughs> อาหารต้องรอกรรมการอีกคนนึงกรรมการอีกคนนึงหลุดไปอะครับ
อ๋อ โอ้โห
<laughs> ตอนนี้เขาก็ได้เข้าไปรวมตัวกันแล้วนะครับ
ทั้งสองกันยิงอยู่
เดี๋ยวพี่ ส่งงานถ้าเป็นพลาดโอกาสกันนะ
ยิงกันดุเดือดมาก
เอิ่มหายไปไหนกันหมดแล้วครับ ขาดการติดต่อจากการปะทะนะครับ เดี๋ยวกรรมการลงไปสำรวจ
เออเดี๋ยวกรรมการตายเหรอครับ
เอ้ย เอายิงกันแล้วครับยิงกันที่ไหนเนี่ย
เขาตายกันเนี่ยครับมีคนตายรู้ไหม
กรรมการอยู่บนรถตู้นะอย่ายิงกรรมการนะกรรมการกำลังไปรถตู้ อ๋อมีสมาชิกกำลังนั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้นะ กรรมการขึ้นรถตู้แล้วครับ <laughs> มีเสียงเดินกันอยู่ข้างในนะครับ มีการขยับเคลื่อนไหวกันอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่ทางไหนกัน ตอนนี้ก็เงียบมาก <laughs> กรรมการนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอ้ปา flare ไปแล้วครับเพิ่มความสว่างข้างในแล้วจะมีการยิงปะทะกันข้างในไหม ต้องคอยติดตามดูตอนต่อไป
พี่บาสครับพี่บาส
ครับผม
ครับผม
อ่า
แล้วผมมาครับ
อ่าพูดอะไรวะ
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของนะครับเปลี่ยนแปลงของ
พี่บาสครับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟในหรือครับ
เอ่อแป๊บนึงนะครับ
เซิร์ฟที่มันเป็นชื่อไทยค่ะ
แป๊บนึงครับกำลังอัดพี
พี่บาสพี่บาส
วี พี อยู่ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวบอกครับ
ไม่ครับพี่บาสครับ WarZ อ่า ไอที่ไอที่พี่บาสเขียนในใน WarZ หนึ่งขายปืนหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเร็วนี้ครับ
ไม่ใช่พี่บาสเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็บอกมาผมจะได้ไปหา
แป๊บนึง อัดคลิปอยู่
คุย
เราก็ได้รู้ทั้งสองมุมกันแล้วนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนกัน
กรรมการก็มาตีซอมบี้แล้ว เอายิงกันแล้วมีการเปิดซิงกันข้างในแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าใครตายนะ
ยิงกันแล้ว
ใครตายใครตาย
ใคร ใครใครตายครับใครตาย
แป๊บนึงครับ ไม่มีใครตายครับกรรมการยังแบบว่าโอ้ชิวๆครับ จะมีการไหม
อ้าวแล้วไหนพวกนั้นบอกจัดการได้แล้วหนึ่ง
กรรมการยังรอด
ตอนนี้ทางทีมนั้นเหลืออีก
ยิงครับยิงยิงโอ้ยลงไปแล้วหนึ่ง ลงไปแล้วหนึ่งคนครับโอ้ยสองคน
ก็แล้วแบบนี้
ตายไปสองคนครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห เราต้องมา สุดยอดเลยครับทีมนี้
บาส
โอ้โห
พี่บาส
ครับผม
มันพี่มอสก็ยิงผมมอสจะตายเหลือแค่ขาโอ้โหผมโดนยิงนัดเดียวร่วงเลย เออผมไปละ
อ่าครับครับนี่ครับ วันนี้ชัยชนะก็เป็นของ
ทางนี้ได้ตาย
ทีม อาร์ บี นะครับ ทีมอะไรลืมตั้งชื่อทีม
ครับ
<laughs> เอาครับ
ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าทีมไหนชนะ
ใช่ครับ ส่วน ไอ พี Serve นี่ครับเดี๋ยวจะ โพสต์ไปทางทางด้านล่างนะครับถ้าใครอยากจะเล่นย้ำนะครับเซิร์ฟนี้ขอย้ำนะเซิร์ฟนี้ไว้ฟาร์ม
ลงไว้ข้างล่างครับ ไม่ยิงกันครับ
เซิร์ฟนี้ไว้ฟาร์มของเท่านั้นนะครับ
ฟาร์มอย่างเดียว อย่ายิงนะครับ
อย่ายิงกันนะครับ
พี่มอสโกงพี่มอสโกง
<laughs> เพราะว่าแอดมินเน้น
สุดยอดมันโกงมันโกงมากมาก
เน้น เน้นให้ฟาร์มของนะเน้นให้คนไทยฟาร์มของกัน
ครับเซิร์ฟนี้จะเป็นพันธมิตรกันครับจะไม่ยิงกัน
ครับ อ่าใช่ครับงั้นก็ขอจบแค่ part นี้นะครับไว้ต่อกันไว้เจอกัน part หน้าแล้วกัน
เดี๋ยวอาจจะมีต่อก็ได้นะครับ
ตายไหมครับ
ไว้เออใช่น่าจะมีการยิงต่อใน part หน้านะครับ <laughs> ติดตามดูกันนะครับ
เป็นความมันของคนในกลุ่ม